รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ มาต่อได้มาจองเวหนึ่งมาจองเวสองมาสาวถ้ำเลยรอบนี้ มา สองคลิปที่แล้วคือแบบ ผมไปเล่นเกมอะไรมา ผมไปแอบเล่นมาด้วยนะว่าเออแม่งค่าย pg ตอนนี้แม่งแตกดีมากเลยก็ลองมาจับแม่งต่อเลย เพราะว่าล่าสุดที่ผมทำคลิปไปมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองนี่โอ้โหเข้ากันโคตรง่ายเลยมาต่อด้วยเนี่ยสาวถ้ำเลยสาวถ้ำก็ฮิตอีกเกมหนึ่งเลยแต่ว่าแบบ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปกับเกมนี้เท่าไหร่ผมชอบไปเล่นเงียบๆนะ นานที่ผมจะมาทำคลิปขอขอโชว์ไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ pg มันเหมือนจะให้หนักด้วยเดี๋ยวเนี่ยมาเลส scatter สี่ตัวอย่างนี้เราได้หมุนฟรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไปต่อเลยสิบสองการหมุนฟรี มา ได้อยู่หนึ่งพัน โอ้ยสามพันหกมา มาอีกแล้วก้อนโต โอ้ ช่วงนี้เข้าเกมอะไรมันก็แตกจริงด้วยว่ะ เหมือน pg ช่วงนี้กำลังให้มากเลยนะในต้นเดือนนะ ไปลองเล่นกันได้นะหรือว่าใคร อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมไปจัดการให้เองใครไม่กล้าเล่นน่ะ ไม่กล้าเล่นไม่เป็นไรผมเองนะผมช่วงนี้ผมช่วงแบบ ฟิตฟิตด้วย ช่วงนี้ผมกำลังฟิตอยู่นะ มา ไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย what the fuck เลยแม่งพูดไม่ออกเลยดอกเมื่อกี้ ดูความบ้าของ pg ดิช่วงนี้มันออกมา ยอมอ่ะจริงมันโหดจริงช่วงนี้ pg มาแรงจริง ดอกนี้หนึ่งหมื่นไปอีกยังเหลืออีกแปดการหมุนฟรีอะเนี่ย เฮียได้เวลาสั้นอีกแล้วอ่ะเหมือนแต่ผมจะต้องไปเร็วอีกนะคลิปนี้นะ มันต้องขออภัยนะมันทำเป็นทำยังไงได้แล้วมันให้ผมเยอะผมก็ต้องไปดิผมก็ เล่นได้ผมก็ไม่อยู่ต่อหรอก มาไปต่อมีวายสองแถวอย่างนี้ได้ไปต่อแน่นอนมาโอ้โหแต่ตัวจ่ายน้อยไปหน่อย เนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้วมันก้อนโตเฮียอะไรวะเนี่ย ใช่เหรอ ตาผมฝาดปะวะ เฮีย ไปต่อ มาอีกมั้ย ยังเหลืออีกสามการหมุนปีสุดท้ายว่าไง ไปต่อดิ มาได้อยู่ตัวคูณยี่สิบหกไปแล้วโอ้โหถ้ามีตัวจ่ายแพงดอก สักอีกหนึ่งดอกนะรู้เรื่อง โอ้โหมามาก้อนตัวไม่หยุด โอ้โหยังได้อยู่พันห้ามีหรือเปล่า โอ้โหได้มาเท่านี้ว่ะเหมือนจะจบแค่นี้ว่ะรอบนี้ก็คลิปสั้นอีกแล้วผมบอกเลยไม่ถึงห้านาทีอีกแล้ว โอ้โห บางคนก็อยากดูยาวเหมือนกันนะแต่มันแตกแล้วผมทำไงได้อะมีเกมไหนได้ไหมที่มันตึงๆเนี่ย ช่วงนี้ พี จี มันไม่ตึงมากเท่าไหร่มันให้นะ น่าจะพอแค่นี้ดีกว่าครับผมกับสาวถ้ำเกมต่อไปอะไรอีกสั้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้มันมันสั้นจริงนะ โอ้โหน่าจะพอแค่นี้ดีกว่าครับผมน้องรักสล็อตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าวันนี้โอ้โหไม่ไหวนะเกมนี้มันมาแรงเหลือเกิน